ด้วย สวัสดีสวัสดีครับผม
เกี่ยวจะเป้าเขาเด้อ เพิ่งใส่ตะแก้วเขาเด้อรถแรงมาแล้ว
นี่ครับทำทางไหนแล้ว มาให้บังงับครับผม โอ้ ตัวแรงมาแล้วตัวแรงมาแล้ว ขึ้นมาได้ตะกกไหมครับขั้นนี้ พรทิพย์รุ่งเรือง บึงการ เออ ของแท้ของแท้ โอ้ ลองทางแล้วไปลองทางแล้วโอ้น้ำบอกบัวคุณน่ะ ขั้นไปฮอดดินดากขึ้นกลับไปไหมมึง ฮะตามเข้าไปดู อืมโอ้บังกล้าหกล้อมาหินน้ำแบบนี้ โอ้ ดำดำพี่น้องดำแล้ว โอ้หินอย่างงามอยู่ตอนนี้พี่ดิ โอ้แกนี่หินงามขนาดเลยครับ คุณนะคุณละปลูกปาล์มให้แล้วตอนนี้ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อย โอ้ขี้ตม เนี่ยของแท้เลย โอ้ สุดจัดแท้ป๋าสุดสุดสุด โอ้หินงามขนาดเลยวะ แกนี่ สองตักมาดูว่าใส่กี่ตักครับ โอ้อยากเอาหินเนี่ยเนาะ <laughs> แต่ว่าห่าง แต่ว่าห่างยากเหลือเกิน ไอ้ปลายางมาแล้วครับ ปลาแก จวดจวดเลย สเกิร์ตครับผมใส่สเกิร์ตมาเรียบร้อยมือสเกิร์ตแกยังโดดดินอ่ะ ไอ้ โอ้ โอ้ แรงครับ เฮ้ย ตามไปตัวติดๆครับไปได้ไหม เออ โอ้ได้ยาวๆเลย กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับผม ไปได้ไหม ปึ๊บ โอ้ ของแท้มาเนาะโธ่ของแท้ อาโธ่ สุดยอดเลยว่ะ <laughs>